ปี๊ยเพิ่นยัดไส้กรอกไว้ผัวขายมื้ออื่นแหมพี่น้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
ปาดปาดปาด
ฉันก็คอยหาเอาเนาะพี่น้อง บ่มีไผแล้ว
ยัดไส้กรอกไว้ให้ผัวไปขายมื้ออื่น มื้อนี้หยุดเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดข้าวปุ้นแล้ว เฮ็ดข้าวปุ้นไปแจกให้พี่สุแล้วครับผม แต่ว่ากลับมาเพิ่นก็มายัดไส้กรอกไว้ให้ตาหน่อยไปขายมื้ออื่นยามมื้อเช้า เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเฮ็ดไก่ไปขายยามมื้อแลง ยามมื้อแลงสิขายไก่อยู่บ่แม่ มื้อวันศุกร์ ขายอยู่ติ เออ แต่ว่าบ่ พอให้เด็กน้อย ให้ผู้ใหญ่หากับข้าวกับน้ำ ถ้าลางคนเขาเจ้าก็บ่ได้ไปตลาดในเมืองเนาะ
เพิ่นบ่ไปก็มี
ครับ ครับ นี่แหละ
หาคนละทาง
หาคนละทาง ตาหน่อยก็สิไปขายไส้กรอกยามมื้อเช้า เพราะว่ามื้ออื่นวันศุกร์ โอ้ย ย่างตากแดดหลายเมื่อกี้ สิเป็นลม จักหน่อยครึ้ม จักหน่อยแดด จักหน่อยครึ้ม จักหน่อยฮ้อน จักหน่อยหนาว โอ้ย แล้วปนสนปนเปกันไปพี่น้องเอ๋ย ลางเทื่อข้อยก็นึกว่าข้อยอยู่ประเทศญี่ปุ่น ลางเทื่อข้อยก็นึกว่าข้อยอยู่ปากีสถาน ลางเทื่อข้อยก็นึกว่าข้อยอยู่ อิหยังล่ะ ปากัวปีกิเนีย ฝนตกดู นี่ล่ะพี่น้อง ข้อใหญ่ๆ ไก่ก็ไม้ใหญ่ๆ ทำอะไรชอบใหญ่ๆ ในราคาที่คุณสัมผัสได้ 10 บาท
ไม่รู้มันคืออะไร
ไม่รู้มันคืออะไรเหรอ
แม่ก็ไม่รู้มันคือ
แม่ก็ มานี่พ่อแกะให้ ไป อันนี้แม่เพิ่น <laughs> ยัดให้ตาหน่อยไปขาย เดี๋ยวหามีดก่อน หามีดก่อน
สวัสดีค่ะ
อะไรลูก
อันนี้มันคือกล่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ
มันคือกล่องอะไรล่ะคะ สวัสดี
เขาอ่านว่า
อ่านว่าอะไรล่ะคะ
ของขวัญของเนเน่ที่ส่งมาให้เป็นเบบี้ที
โอ้โห
และก็ผ้า ไปแกะ
เดี๋ยวพ่ออ่านก่อน ไม่มีคำว่าของขวัญเบบี้ทีที่ส่งมาให้เนเน่เลยนะ ลูกอ่านเองเหรอ โอ้
เร็วๆ
เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเนาะ ตาหน่อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อครับว่าคืออิหยัง แต่ว่าเพิ่นว่า ได้ยินแม่เพิ่นว่าของขวัญเนเน่ว่าซั่น เนเน่
ป้าอะไรส่งมาให้
ฮะ แม่
ป้าอะไรส่งมาให้
ป้าอะไรส่งมาให้ว่าซั่น
จักเพิ่นซื้อหยัง
โอ้
เร็ว
แม่ก็ไม่รู้จักชื่อเพิ่นก็ขอขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเนเน่ยังไม่ได้เห็นเลยนะคะเนเน่จะชอบหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันชื่อขาโอกไข่เจียว
ๆโอ้โห
ว้าว
ข้าวไข่เจียว
ว้าวอะไรอ่ะ
โอ้โหเปิดดูเปิดดูเอาเลย
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้จักเหมือนกันว่าอันนี้มันคืออะไร
อะไร อะไรล่ะ
เหรอ
ว้าย
อะไรอ่ะวิคาปิบาร่าเหรอ
ฮะเขาเรียกอะไรนะ
คาปิบาร่า
โอ้ยคาบิบาร่าโอ้ยไม่รู้จักชื่อเลย
รุ่นใหม่นะโอ้ยทำไมหนักขนาดนี้
โอ้ยคาบิบาร่าสัตว์รุ่นใหม่
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะโอ้ยอะไร
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
วะมันมีอันแป๊ะๆด้วย
โอ้มีแป๊ะๆขอบคุณก่อน
ขอบคุณล่ะ
ขอบคุณค่ะที่ส่งมาให้หนู
อืม
ว้าวว้าวว้าวอันนี้คืออะไรวะ
ว้าวว้าว
คอมหนูเหรอ
เฮ้ยมีคอมด้วยเหรอ ว้าว คืออะไรพ่อก็พูดเดี๋ยวว้าว ว้าว
ว้าวกล่องจุ่ม
กล่องชุมเหรอ
ได้ เอออยากได้ตัวสีเขียว
ชิเข็ดโอ้กล่องชุมหนูรู้ทุกอย่างเลยเหรอทำไมหนูรู้วะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องเปิดเซอร์ไพรส์ต้องหลับตาก่อน หลับตาก่อนนะคะ
พ่อหน่อยพ่อน้ำมือพ่อหน่อยพ่อหน่อยบอกว่าลืมตาได้ค่ะ
เออเดี๋ยวพ่อบอก เดี๋ยวพ่อแจกก่อนนะ
เดี๋ยวหนูหันไปทางนี้แล้วลืมตานะ
ค่ะ ยังไม่ได้เลยแทนแทนแทนลืมตาได้ค่ะ
อะไรอ่ะ
ว้าว
สี
สี
วิลาบูบูลาบูบู
โอ้โห
ใช่ใช่
ขอบคุณแทนเน่ๆพร้อมเด้อครับ ผู้ใจใจดีที่ฝากของมาให้หลานครับผม
เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้มีอะไรอ่ะ
โอ้โห อันนี้ระบายสีลาบูบู แล้วก็อันนี้สอสี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณก่อนเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
อยากแกะอันนี้มัน
โอ้โห มีแต่อันสวยๆดูระบายสีสะใจเลย
อันนี้อะไร
ปิดเทอมระบายสีสะใจเลย
นิทานเพิ่นว่านิทาน
ให้สีอะไรอ่ะ
ฮะ
เพิ่นว่านิทาน
โอ้นิทานเหรอ อ่ะเดี๋ยว อันนี้ก็หลับตาค่ะ หลับตา
หันมาดีกว่าหันไปดีกว่า ไม่รู้อะไร โอ้หัวใจจะวาย
อย่าเพิ่งวายเปิดดูก่อนค่ะ หัวใจจะวาย
คุณจักว่าหัวใจที่ไว้ได้เลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหลับตาก่อนค่ะ ว้าว ดีโด
ทิ้ง
ขนมอะไร ขนมวุ้น
ดีโด
วุ้นวุ้นวุ้น ว้าวอันนี้เลยน่ากินมากนี่ไม่ชอบ
แกะกล่องสุ่มต่อไปแกะกล่อง้
โอ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ที่ส่งมาให้ค่ะ
ที่ส่งมาให้
แกะ แกะให้หน่อย
อันนี้ที่หนูจะบีบไหม หนูชอบบีบ
ไม่
ไม่บีบก็มานี่
เอาไปทิ้ง
เออ
เบื่อเล่นแล้ว
เออ
เยอะก็เยอะ
โตแล้วใช่ไหมหลับตาก่อนค่ะ
โอ๊ยก็รู้แล้ว ว้าวว้าวว้าว
เราก็รู้แล้ว อยากได้ตัวไหน
Secret
Secret Secret แปลว่า
Secret
ความลับ แกะเลยเหรอ
อยู่ตรงนี้ อยาก
คุณพ่อแกะให้ไหม โอ้โหแกะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โหแกะอย่างนี้เลยเหรอ
ขาดเลย
โอ้โห
Secret หรือเปล่า
เฮ้ย
มีการให้หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ
มีการหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์นะ ว้าวมีขนม
แต่ไม่ต้องดูการดไม่ต้องดู
เฮ้ย มันมีตัวเนี่ย เฮ้ย
ไม่ สีเขียว ได้สีอะไร ชมพูชมพูเนี่ย ชมพูชมพู
เหลืองไม่ใช่เหรอ
ชมพูเนี่ย
โอ้นะ
เห็นการ์ดไหม
เห็นการ์ดโอ้โห
เ
เฮ้ย
ได้สี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณพ่อแกะให้ไหม แกะเอง Secret Secret ว้าว อุ้ยน่ารักจังเลย หอมด้วย ขอบคุณแค่เน่ๆนะครับพี่ยังก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สั่ง
โอ้โหนี่หัวเลยนี่มีการสีชมพูวัน
น่ารักดี
นี่ที่ทำไมแกะกล่องพังนี้ล่ะ โอ้ย ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
หันหน้าไปทำสวย
ขอบคุณค่ะที่ซื้อมาให้หนู
ๆค่ะ หอมมาก
พ่อหน่อย
หนูต้องเก็บการ์ดไว้เก็บไว้ในนี้เนาะ เก็บ หนูจะเล่นไหม เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะไปไว้ในห้องก่อน โอ้โหตัวสวยๆตัวใหม่เลยน่ารักด้วย
พ่อหน่อย
เดี๋ยวพ่อจะแกะให้ ตื่นเต้นดีใจไปน้ำลูกครับผมที่
พ่อหน่อย ไม่ต้องหลับตาหรอก
นี่ เออทีนี้
มันไม่ได้ดีใจขนาดนั้น
เอ้า เมื่อกี้หนูยังดีใจเลย ทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ให้ความรักความเอ็นดูเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ ลำพังตาหน่อยกับแพรวาก็สิบ่มีปัญญาซื้อให้ลูกหรอกนี่
อันนั้นเพิ่นว่ากระเป๋า
อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันพัง
วิพ่อมีแอปเปิ้ลเป็นจุก
อุ้ย น่ารักอ่ะ
กระเป๋านี่แหละ
เดี๋ยว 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 เว้ย น่ารักอ่ะ มีกระเป๋าด้วย
ของหนู
เฮ้ย
กระเป๋าอะไรวะ
เปิด เปิดดู เปิดดู
เอ้ย อย่าเปิด มีของเล่นไว้
โอ้ ไม่มี เอาไว้ใส่อะไร เอาไว้ใส่ขนมไปโรงเรียน ไปเที่ยว นี่ สะพายไปเที่ยว เวลากอด หนูจะได้กอดนอน ปิด ปิด อ้าว ขอบคุณ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
มีแค่นี้เอง
เอา ก็มีแค่นี้แหละ ก็เยอะแล้วนี่ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
โอเค ที่ฝากของขวัญมาให้หนูด้วย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณหลายๆ ครับ ให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปที่เพิ่นเอ็นดูเนเน่เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ